สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ริมทะเลนะคะ ริมทะเล Bribie island นะคะ วันอาทิตย์ อากาศสดใสนะจ้าวันนี้ มีเมฆนะคะ แต่ก็ยังมีแสงแดด นี่ก็จะเป็นสะพานข้าม เอ่อ ข้ามทะเลตรงนี้นะคะ ข้าม ข้ามเกาะไปเนาะ ไปฝั่งนู้นก็จะเป็น inland นะคะ inland inland ที่ไปทำงานฟาร์มก็จะไปทางนู้นนะคะ ข้ามฝั่งไปทางนู้น นี่จะเป็นสะพานข้ามนะจ๊ะ ข้ามเกาะ ไปทางนู้นก็จะเป็นบ้านนะคะ บ้านกนกพรอยู่ทางนู้น นี่ค่ะ บริสเบนก็ไปอีกทางนู้นนะคะ เดี๋ยวจะพาลองเดินข้าม เดินไปชมวิวบนสะพานนะคะ เดี๋ยวจะลัดเลาะไปตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะเดินลัดเลาะไปตรงนี้ ตรงนี้ก็เคยมาตกปลานะคะ ใต้ ใต้สะพานนี้ตกปลา จะลอง ขึ้นไปบน บนบนสะพานชมวิวนะคะ ตรงนี้เป็นใต้สะพาน หนาววันนี้หนาวนิดหน่อยหนาวลม นี่ เคยมาตกปลาตรงนี้แหละ กินดีอยู่นะ ใต้สะพานเนี่ย จะพาเดินขึ้นไปบนนี้ มันเป็นทางเดิน ไปชมวิวนะคะ เดี๋ยวเดินขึ้นขึ้นสะพานตรงนี้ ไปเดินขึ้นสะพานกัน ลมแรง ชมวิว ชมวิว นี่ ภูเขามองเห็นนิดเดียวเอง อยู่บนสะพานมองเห็นภูเขานิดเดียว อุ้ยนก นกเงือกหรือเปล่าตัวใหญ่ๆ อุ้ย มองเห็นหรือเปล่าภูเขา นี่สะพานข้ามฝั่ง นี่เราจากเกาะ Bribie island ก็จะอยู่ทางนี้นะคะ โอ้รถ รถ ไปทำงานก็ไปทางนี้นะคะทุกวัน ได้ยินเสียงไหมเนาะ เสียงรถดัง นี่ครั้งแรกนะเนี่ยมาเดิน ตรงจุดนี้ อยากให้เห็นวิวเนาะ เดี๋ยวมายืนตรงนี้ดีกว่า เอ มุมนี้ จะบอกว่า ห้ามตกปลามุมนี้นะ ห้ามตกปลา ห้ามกระโดด น้ำตรงนี้ ห้าม ห้ามเอ่อดำน้ำ อะไร โอ้เนตติ้งห้าม ทอดแหหว่านปลาอะไรทั้งสิ้น โอ้ยมุมนี้ดูภูเขา ภูเขาไกลๆซูมมา เขานั้นไปเดินมาแล้ว ไปขึ้นมาแล้ว ค่ำๆ ก็ปกติ ลมแรง ดูบ้านกนกพรอยู่ตรงไหน จะซูมให้ดูแท้ง แท้งสูงสูงแท้งน้ำ มองเห็นเลยไหมเนี่ยโอ้ เป็นภาพซูมไปเลย นู้น บ้านอยู่ตรงนู้นนะคะ โอ้ยเสียงรถดังมาก ขอโทษเด้อวิวอาจจะ ลมแรงไปหน่อยอ่ะ โอ้ยลมพัด นี่แหละจ้ะตรงนู้นจะเป็นผับใหญ่ๆ ไม่เห็นแล้ว มาได้แค่ตรงนี้ เดินไปอีกก็ ลมพัด โอ้ย นี่แหละค่ะวิวบนสะพาน มาชมวิวนะคะทางนี้ก็จะเป็นริมทะเล ชายหาดไป เลาะไปทางนู้นเป็นบ้านของฟอง <laughs> วันนี้ไม่มีใครมาตกปลาเลย อ้อมีอยู่หนึ่งคนตรงนู้น ตกปลา โอเคนะคะคลิป คลิปนี้พามาชมวิว บนสะพานนะจ๊ะสะพานข้ามแม่น้ำไอ้ข้ามทะเล ไปทางนู้นก็เป็น Sunshine Coast นะคะ Sunshine Coast ไปทางนู้น บ้านลูกสาวคุณกรอยู่ทางนู้นนะคะ Sunshine Coast นะคะเขาอยู่กับพ่อเขา โอเคนะคะพี่ๆเพื่อนๆพามาชมวิวเสียงเสียงรถมันดัง คุยไม่รู้เรื่องเลย ค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆ จะเป็นอีกมุมหนึ่งค่ะอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้เป็นยืนอยู่บนนู้นมา ใช่ไหมคะ นี่คือสะพานข้าม Bribie นะคะ นี่ข้ามฝั่งไปทางนู้นก็จะเป็นอินแลนด์ นะคะ นี่มีคนมาตกปลา ปลา น้ำขึ้นนะคะน้ำขึ้น ผักโขม ผักโขมไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ โขมทะเล โขมจะชอบน้ำเค็มเนาะสังเกตดูชอบเกิดริมทะเล นี่น่าจะเป็นเรือให้เช่าเนาะ เรือสีแดงๆ วันเสาร์อาทิตย์จะมีผู้คนมาตั้งเต็นท์นะคะ ตั้งเต็นท์ปิกนิกกันนะคะ นี่เลยจ้ะ เกาะ Bribie island นะคะ ก็จะประมาณนี้ อากาศดีนะคะ วันนี้ลมแรงนิดหน่อย ก็ถือว่าสบายๆ ไม่หนาวจนเกินไป ไม่มีฝนก็ถือว่าใช้ได้นะคะ โอ้ย ผู้บ่าวตกปลาเด้ ผู้บ่าวตกปลา ซ้อมเบิ่งผู้บ่าวตกปลานะ ผู้บ่าวตกปลาใส่มากับบ้าน กลับบ้านดีกว่า แค่นี้นะคะเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากเด้อ คิดถึงนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ กลับบ้านก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย อันนี้บ๊ายบายจริงๆ <laughs>